ท่านผู้ฟังครับในวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคมนี้ กระทรวงคมนาคมจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใช้สิทธิ์มาตรการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งโครงการนี้ไม่ได้จำกัดเวลาในการลงทะเบียน อีกทั้งคนไทยยังสามารถลงทะเบียนได้ทุกคน รับฟังรายละเอียดการลงทะเบียนและเงื่อนไขโครงการนี้จากนายกฤชนนท์ อัยยปัญญา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคม ในฐานะโฆษกกระทรวงคมนาคมสัมภาษณ์โดยเอกวินกากนิก
ขอบคุณครับ วันนี้ครับเราจะมารับฟังความคืบหน้าการดำเนินนโยบายค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย กับท่านกฤชนนท์ อัยยปัญญา ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคม ในฐานะโฆษกกระทรวงคมนาคม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมพูดถึงมาตรการรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับ ที่สามารถผลักดันจนใกล้เป็นผลสำเร็จแล้ว ความคืบหน้านโยบายนี้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วครับ
สำหรับในแง่ของกฎหมายนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องผลักดันกฎหมายทั้งหมดเนี่ย3ฉบับด้วยกันนะครับก็คือตัวพรบราง
ครับ
พรบกองทุนตั๋วร่วมนะครับ แล้วก็ตัวพรบรฟมนะครับ ตอนนี้เนี่ยกฎหมายก็ผ่านแล้ว1ฉบับนะครับ อีก2ฉบับก็สัปดาห์หน้าก็คงจะเข้านะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของการบริหารงานโครงการนะครับ เราก็มีความพร้อมนะครับ เราก็จะมีการเปิดให้ประชาชนเนี่ยมาลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะนำบัตรตัว EMV กับบัตร Rapid เนี่ยเอามาผูกกับเลขบัตรประชาชนนะครับผ่านทางแอปทางรัฐ
ครับ
ซึ่งเราก็จะเปิดวันที่ 25 นี้นะครับวันจันทร์นี้ครับ
ครับ ครับก็คือขั้นตอนตอนนี้ขณะนี้เนี่ยได้เสนอกฎหมายไป3เรื่องแล้วก็ผ่านไป1เรื่องแล้ว
ครับ
ครับเมื่อพรบ3ฉบับนี้เสร็จก็จะมาทำการสนับสนุนโครงการนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายนี้แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้นั่นเองนะครับครับผมมาตรการนี้เนี่ยจะครอบคลุมในเรื่องของการเดินทางในเส้นทางใดบ้างครับ
ก็จะครอบคลุมรถไฟฟ้านะครับ ทั้ง 14 โครงการนะครับ 10 สายสีนะครับ
ครับ ครับ
ทุกเส้นเลยนะครับ ก็หมายความว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าจะขึ้นเส้นไหนสีไหนนะครับ แล้วไปต่อเส้นไหนสีไหนก็ตามนะครับ ก็จะเสียแค่ 20 บาทก็จะถึงสู่ที่หมายตรงนั้นได้ครับ
อ๋อนะครอบคลุมรถไฟฟ้าทุกเส้นทางนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนด้วยอย่างที่ท่านบอกไป 25 สิงหาคมนี้ครับผม
ใช่ครับ
ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้เงื่อนไขเป็นยังไงครับ
ก็สำหรับประชาชนนะครับที่มีการลงทะเบียนกับแอปทางรัฐอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สามารถนำบัตรนะครับบัตร Rapid แล้วก็บัตร EMV นะครับบัตร EMV ก็คือบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับที่มันมีสัญลักษณ์ตัว
ครับ
contactless นะครับที่มันเป็นเส้นๆนะครับอยู่ที่เอาไปแตะตรงไหนก็ได้นะครับ
ครับ
มีบัตรอยู่2ใบแล้วเราก็จะเอาบัตร2ใบนี้นะครับไปผูกกันในแอปทางรัฐนะครับเพื่อที่จะเป็นการยืนยันตัวตนว่าคนถือบัตรใบนี้ก็จะอยู่กับเลขบัตรประชาชนอันนี้
ครับ
นะครับแล้วก็จะได้ใช้โครงการ 20 บาทตลอดสายได้นะครับ
เหตุผลที่ต้องมีการลงทะเบียนนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนนี้เราจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้บัตรอันนั้นนะครับในการไปแตะ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะเข้าใช้บริการ
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้มีอยู่2บัตรนะครับเพราะบัตร Rabbit มันก็จะใช้ได้ที่สายสีเขียวสายสีทองสายสีชมพูสายสีเหลือง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวบัตร EMV เนี่ยนะครับก็จะใช้ได้ที่เหลือนะครับแต่ว่าตัวสายสีชมพูกับสายสีเหลืองอันนี้สามารถรับบัตรได้2ใบเพื่อให้ประชาชนง่ายมากขึ้นนะครับในการใช้ในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราก็จะได้เอาบัตรตรงนั้นเอามาผูกกับเลขบัตรประชาชนของเรานะครับผ่านตัวแอปทางรัฐนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเวลาประชาชนไปใช้นะครับสมมติว่าขาเข้าใช้ตัวรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับซึ่งใช้ EMV แตะไปเสร็จปั๊บมันก็จะตัดเงิน20 บาทหลังจากนั้นไปต่อนะครับกับสายสีเขียวซึ่งเป็นบัตร Rabbit Card เราก็เอาบัตร Rabbit Card ไปแตะเพื่อที่จะเข้าไปในสายสีเขียวแต่เงินจะไม่ถูกคิดแล้ว
อ๋อ
ถูกคิดที่ครั้งแรกครับ
ถ้าเราจะเดินทางสองสายเนี่ยคือขอให้เรามีบัตรสองใบ
ใช่ครับแต่ถ้าประชาชนบอกว่าฉันเดินทางเฉพาะสายสีน้ำเงินอย่างเดียวจะมีบัตรใบเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันมีบัตร2ใบก็คือเผื่อไว้ด้วยว่าวันใดวันหนึ่งเราจะเดินทางไปสายสีอื่นๆ
สองใบนี้ อืม ครับ อืม ครับผมจะมีกรณีที่ถ้าหากว่ามีคนขึ้นรถไฟฟ้าที่ใช้บัตร Rabbit ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปแตะอีกสายหนึ่งที่ใช้บัตร EMV เนี่ยคือส่วนของเวลานี่เรานับด้วยไหมฮะ
ก็เราจะนับตรงที่จุดเชื่อมต่อนะครับ
ครับ
ในแต่ละสถานีก็แปลว่าออกสายสีหนึ่งแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับอีกสายสีหนึ่งนะครับก็มีเวลาให้นะครับอย่างทุกวันนี้เนี่ยเราก็ทำอยู่แล้วนะครับในสายสีม่วงกับสายสีแดงเราก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดคุณแตะออกจากสายสีม่วงไป
ครับ
เข้าสู่สายสีแดงเนี่ยใช้เวลาอยู่ที่30นาทีครับ
ก็คือหากว่ามีส่วนเกินเนี่ยเราก็จะมีการคิดค่าแรกเข้าใหม่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเกินกว่านั้นก็ถือว่าเป็นขากลับแล้วหรือว่าจะไปอีกที่หนึ่งแล้วนะครับก็จะเสีย20 บาทนะครับแต่ถ้าประชาชนใช้แค่1สถานีก็จะคิดตามจริงนะครับ
ครับ อ๋อครับ
เพราะว่าจะสูงสุดไม่เกิน20 บาทสมมุติว่าเขาไปแค่10 บาทก็จะคิดแค่10 บาท
ครับครับแต่สูงสุดไม่เกินนี้20 บาท
สูงสุดไม่เกิน20 บาทครับ
ครับอันนี้เป็นเงื่อนไขนะฮะที่เราต้องมีการลงทะเบียนก่อนนะฮะต้องเป็นประชาชนคนไทยแล้วก็มีเลขบัตรประชาชนเพื่อไปลงทะเบียนในแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ
สำหรับเด็กนะครับสำหรับเด็กที่อายุไม่เกิน10
ครับ
ปีตอนนี้มันติดเรื่องของกฎหมาย PDPA เพราะเด็กไม่สามารถจะไปทำนิติกรรมสัญญาได้นะครับก็จะต้องไปกับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือผู้ปกครองเนี่ยไปที่สถานีเพื่อที่จะไปยืนยันนะครับนำสูจิบัตรหลักฐานไปนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนที่สถานีแต่ละสถานีอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวจะแจ้งวันเวลาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อครับ ครับแต่การลงทะเบียนเนี่ยเราเริ่มวันที่25สิงหาคมนี้เป็นต้นไปจนถึงเมื่อไหร่ครับ
ไม่มีกำหนดนะครับ
อ๋อ
พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถไปลงทะเบียนได้ตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าโครงการจะเริ่มไปแล้วนะครับ
ครับ
เริ่มไปแล้ว1สัปดาห์1เดือนประชาชนก็ยังสามารถลงทะเบียนได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆเลยครับ
อืมเราก็ไม่มีจำกัดด้วยใช่ไหมครับจำกัดคนจำกัดสิทธิ์อะไรอย่างนี้ก็ไม่มีด้วย
ไม่มีจำกัดครับ ไม่มีจำกัดครับเรียกว่าประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับสามารถมาใช้โครงการรถไฟฟ้า20
อืม
บาทตลอดสายได้ทุกคนครับ
อ๋อนะครับผม ตอนนี้เรา คาดว่าจะสามารถเริ่มใช้ได้ทันตามกำหนดไหมครับ
ก็ต้องดูนะครับกฎหมายนะครับในสัปดาห์หน้านะครับที่จะเข้าอีกพรบอีก2ฉบับนะครับแล้วก็ดูว่าทางวุฒิสภากลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไรนะครับแต่
ครับ
ทางกระทรวงคมนาคมเองเราก็เตรียมความพร้อมนะครับในการดำเนินการเอาไว้อย่างพร้อมเพรียงครับ
กำหนดเดิมที่เราคาดว่าจะเป็น 1 ตุลาคมนี้ต้องรอในเรื่องของสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ความคาดหวังต่อมาตรการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เท่าที่ดูนะครับพี่น้องประชาชนก็เฝ้ารอนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าค่อนข้างสูงมากนะครับในการเดินทางไป
ครับ
ตามที่ต่างๆนะครับพี่น้องประชาชนก็รอตัวโครงการนี้อยู่นะครับเพื่อที่เราจะเปลี่ยนกรุงเทพไปด้วยกันนะครับเปลี่ยนคนกรุงเทพเนี่ยซึ่งเป็นเมืองใหญ่อยู่แล้วเราไม่สามารถตัดถนนไปเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับถ้าจะต้องทำให้ถนนมันโล่งมากขึ้นการจราจรติดขัดน้อยลงเนี่ยประชาชนในกรุงเทพต้องหันมาใช้เรื่องของระบบการขนส่งสาธารณะนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนกรุงเทพเนี่ยนะครับใช้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยไม่ถึง 10% นะครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเป็นเมืองใหญ่ที่ต่างประเทศนะครับทั่วโลกเนี่ยนะครับก็จะมีประชาชนที่ใช้ระบบขนส่งสาธารณะอยู่ที่ 30-60% เราก็ต้องเริ่มพัฒนาตรงนี้ไปนะครับเมื่อเราพัฒนาตัวระบบขนส่งทางรางแล้วระบบถัดไปก็คือเรื่องของ feeder นะครับก็คือรถเมล์กับบริการทางรถต่างๆก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับทำให้มันสั้นลงนะครับเพื่อที่จะ feed คนเนี่ย เข้าไปตามสถานีรถไฟฟ้าต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนกรุงเทพด้วยกันนะครับเมื่อเปลี่ยนถึงตรงนั้นแล้วเราก็จะได้การจราจรที่โล่งมากขึ้น
ครับ
ปัญหามลพิษต่างๆที่ลดลงนะครับแล้วก็การเดินทาง ที่สะดวกสบายภายใต้ราคาที่สมเหตุสมผลครับ
ครับครับคาดว่าจะมีประชาชนมาใช้บริการเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ทุกวันนี้เรามีการใช้รถไฟฟ้าอยู่ 1,700,000 เที่ยวต่อวันนะครับ
ครับ
ก็ประมาณว่าถ้าสมมตินับเป็นไปกลับก็คือประชาชนใช้อยู่ประมาณสัก 800,000 คน หลังจากที่โครงการนี้เริ่มแล้วนะครับเราคิดว่าจะมีประชาชนมาใช้โครงการนี้เพิ่มเนี่ยอย่างน้อยๆประมาณสัก 20%
ครับ
นะครับเพราะว่าตัวรถไฟฟ้าสายสีม่วงกับสายสีแดงที่เราเปิดดำเนินการ 20 บาทมาแล้วเนี่ยนะครับปีกว่าๆเนี่ยนะครับประชาชนใช้เยอะขึ้น
ครับ
33% เลยนะครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีมากๆที่ช่วยบรรเทาค่าครองชีพได้ดีด้วยนะครับผมครับถ้าหากว่ามีประชาชนมาใช้บริการกันมากขึ้นแล้วตรงนี้เราได้เตรียมการจัดระบบขนส่งสาธารณะที่เอาไว้รองรับให้สอดคล้องกับจำนวนผู้โดยสารไว้ยังไงบ้างครับ
ครับเดี๋ยวพอเริ่มนะครับเราก็ต้องปรับ feeder นะครับเพราะว่ารถเมล์สายยาวๆเราก็คงไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าถ้าเกิดใครจะไปไหนที่มันไกลมากขึ้นเนี่ยก็มาใช้เรื่องของรถไฟฟ้าดีกว่านะครับพอถึงตอนนั้นเราก็จะปรับเปลี่ยนนะครับให้รถเมล์ต่างๆเนี่ยมาวิ่งสั้นลงแต่มาวิ่งถี่ขึ้นนะครับแล้วก็เข้าตรอกซอกซอยมากยิ่งขึ้นเข้าถนนรองมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำประชาชนเนี่ยไปส่งให้ถึงบ้านถึงชุมชน ที่ตัวเองอยู่นะอาศัยนะครับ
ครับผมนะฮะมาตรการนี้ใกล้จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับก็คือรอในสัปดาห์หน้าที่คาดว่ามีพระราชบัญญัติบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปพิจารณาได้ในสภานะครับแล้วก็ถ้าผ่านสภาเมื่อไหร่ก็จะทำให้เราได้เดินหน้าโครงการนี้ต่อไปนั่นเองครับผมครับอยากให้ท่านได้เน้นย้ำประชาชนที่สนใจโครงการนี้ให้ไปลงทะเบียนกันในช่วงสุดท้ายนี้เชิญครับ
ครับก็ไม่ต้องรีบนะครับไปลงทะเบียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับก็สามารถเข้าไปที่แอปทางรัฐได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนแอปทางรัฐอยู่แล้วนะครับง่ายมากนะครับก็มีบัตร EMV 1 ใบนะครับบัตร Rapid 1 ใบนะครับแล้วก็ไปผูกบัตรนะครับของตัวเองนะครับลงไปก็ไปกรอกเลขบัตรของเรานะครับสำหรับบัตร EMV พอกรอกเสร็จปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของรหัส OTP ให้เคลียร์นะครับให้ท่านเอาตัวเลขนะครับ OTP เนี่ยจาก message นะจากข้อความนะครับเอาไปลงอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันนะครับตัวบัตร Rapid ก็เช่นกันนะครับตัวบัตร Rapid ก็ต้องเป็นบัตร Rapid ที่มีการลงทะเบียนกับเลขบัตรประชาชนของเราเอาไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งการลงทะเบียนค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 25 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับไม่มี วัน สิ้นสุดโครงการนะครับแล้วก็ไม่มีการจำกัดสิทธิ์นะครับสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงคมนาคมในฐานะโฆษกกระทรวงคมนาคมนะครับท่านกฤชนนท์ อัยยปัญญาขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ